THC SmartAT คืออะไร THC SmartAT คือแอปพลิเคชันในการลงบันทึกเวลา เหมาะสำหรับผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ HR ในองค์กรที่มีความยืดหยุ่นสูง ตัวแอปพลิเคชันสามารถลงบันทึกเวลาพร้อมตำแหน่ง GPS สามารถบันทึกได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงใช้โทรศัพท์มือถือและสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้านอุปกรณ์เพิ่มเติม การทำงานของ THC SmartAT เมื่อคุณถ่ายภาพใบหน้าของตัวเอง ตัวแอปพลิเคชันจะดึงที่อยู่ของคุณจากตำแหน่ง GPS และส่งข้อมูลทั้งหมดผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มายังเซิร์ฟเวอร์ของเรา เพื่อเก็บบันทึกข้อมูล โดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ พร้อมมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ซึ่งคุณมั่นใจได้ว่า ข้อมูลของคุณจะไม่มีวันรั่วไหล ทางเรากำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดให้แก่เจ้าหน้าที่ HR หรือผู้รับผิดชอบเท่านั้น ซึ่งสามารถดูได้ผ่าน Website ที่ทางเราเตรียมไว้ให้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โทร 090 918 5050 หรือทาง Website thcomputer.com TH Computer Your Business IT Partner.